ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะมาดูสภาพ ของ แผงแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวโครงสร้างนะครับผมที่อยู่มานานประมาณ2 ปีแล้วนะครับผมนี่
สภาพยังโอเค
สภาพยังโอเคนะครับผม
ผม
ถ้าล้างหน่อยก็เหมือนใหม่เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็น
ก็นานๆทีก็จะล้าง
นานๆทีก็จะล้างอันนี้จะเป็นปั๊มหอยโข่งฝั่งนู้นก็จะเป็นปั๊ม submerse นะครับผมดูดน้ำบาดาล
มาลองหอยโข่งกันเลย
เดี๋ยวลองหอยโข่งก่อนนะครับผม ท่านใดอยากรู้นะครับผมว่ามันดันสปริงเกอร์ได้เยอะขนาดไหนอันนี้คุณพี่เจ้าของนี่พารีวิว นี่หอยโข่งทำงานแล้วนะครับผม เนี่ยพอหอยโข่งทำงานนะครับผมเราจะปิดการทำงานของตัวปั๊ม submerse ดูดน้ำบาดาลเนี่ย โดยที่ใช้แผงร่วมกันกับปั๊มบาดาลนี่แหละ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเปิดสปริงเกอร์นะครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำมันเต็มท่อก่อนนะครับผมเราจะ ถ่ายให้ดูว่า มันได้ถึงไหน แต่ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับผมยาวไปนู่นยาวไปนู่นนะครับผม
นู่นเลยครับผม
ดูความแรงด้วยนะครับผมนี่ นู่นจนสุดนู่นนะครับ
อยู่ฝั่งนู้นอีก
แล้วก็มีไปไหนต่ออีกไหมครับพี่
ไปทางนู้นอีกครับผม
นู่นแล้วก็มีตรงไปนู่นอีกครับผม
เนี่ย 20 ตัวนี้ได้สบาย
กี่ตัวครับพี่
40 40
40 ฟังแรกปากได้กี่ตัวครับผม
40 50 ตัวเนี่ย ประมาณ40ครับผม
40หัวสปริงเกอร์นะครับผม
40 40 50 หัวได้แรงดันปกติครับผม
แรงดันก็นี่ประมาณนี้เลยนี่เดี๋ยวดูใกล้ๆแรงดันประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดนี่ อยากทราบนะครับผมอยากเห็นด้วยตาตัวเองนะครับผมว่ามันดันได้ไหมนะครับผม อันนี้จังโมงแล้วพี่
อันนี้ก็ประมาณ5 โมงเช้า
ประมาณ5 โมงเช้านะครับผมนี่ แดดขนาดนี้ก็ดันได้แล้วนะครับผมนี่เป็นฝอยอย่างดี ใช้รดน้ำที่ใช้รดผักรดต้นไม้ที่อยู่ริมสระนะครับผมหรือว่าอยู่นอกเหนือจากสระก็รดได้ นี่อันนี้ก็จะปลูกเป็นหญ้าหญ้านี่พี่ใช้วิธีการรดโดยแบบไหนครับผม
ตัวนู้นครับผมแปลงตัวนี้เป็นที่นาผมใส่พวกไอ้ปอเทืองไอ้หญ้าเหมือนกันเป็นสปริงเกอร์เหมือนกัน
เป็นสปริงเกอร์เหมือนกันนะครับผมสำหรับรดหญ้าก็ใส่สปริงเกอร์เหมือนกัน นี่ครับผม ตรงนี้พื้นที่กี่ไร่ครับพี่
พื้นที่เฉพาะที่นาที่ทำเป็นโคกหนองนาตรงนี้17 ไร่
17 ไร่เฉพาะการที่เอามาทำเป็นโคกหนองนานะครับผม17
ครับผม
ไร่โดยใช้น้ำเลี้ยงจากโซล่าเซลล์เนี่ยแค่ชุดเดียวใช่ไหมพี่
ครับผมชุดเดียวครับใช้มา2 ปี
ใช้มา2 ปีใช้ชุดเดียวนะครับผมทั้งดูด ทั้งอัดนะครับผมจบที่ตรงนี้ เมื่อ2 ปีที่แล้วก็อยู่ประมาณ 60,000 กว่าบาทพร้อมติดตั้งไหมครับพี่
ครับผม ครับผม พร้อมติดตั้งทั้งหมด60,000 กว่าบาท
พร้อมติดตั้งทั้งหมด60,000กว่าบาทครับผมนี่พร้อมรับประกันอีก2 ปี แต่ว่าตอนนี้ใช้เกินมาแล้วนี่กำไรแล้วนี่ครับ
ครับ และได้กำไรแล้วครับผม
ได้กำไรแล้วก็สั่งอีกชุดหนึ่งมาอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมที่ถ่ายให้ดูให้ชมตอนแรกนะครับผม แล้วก็มีพี่ก็อันนี้เรียกว่าเป็นชุดแรกนะครับผมแล้วก็พอเห็นชุดนี้แล้วก็มีคนมาติดต่อที่พี่ใช่ไหม
ครับผม
นี่ครับผมมาติดต่ออีก
ก็ ในอำเภอโนนคูณเนี่ยช่างทีมงานช่างอำนาจมาทำให้ก็น่าจะประมาณ10 กว่าบ่อผมรู้สึก
10 กว่าบ่อนะครับผมในอำเภอโนนคูนนี่ โดยที่พี่แกรู้เนี่ยอาจจะมีแค่10กว่าบ่อแต่ว่ามันน่าจะเยอะกว่านั้นแหละครับผม
นะครับผม เพราะว่าอาศัยว่าเคยใช้บริการครับผมเคยติดตั้งไว้ที่บุรีรัมย์2
โอเค ใช่เคยใช้บริการกัน
บ่อก็เลย มา ออกจากงานมาทำที่นี่ก็เลยมั่นใจทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับผม
โอเคครับผมทางเราก็
ในการ แบบว่าการบริการคือหลังการขายก็โอเคครับผมคือถ้างานมีปัญหาก็คือ2-3 วันโทรไปนี่ก็คือมาครับ
ฟังเอานะครับผม
อยู่ที่ไหนก็มาคือรับประกันครับผมรับประกันครับทีมงานคุณภาพจริงนะครับผม
อยู่ที่ไหนก็มา
ยืนยันนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับครับ
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่เลือกใช้ทางบริการอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมทางเราขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาอุดหนุนของโซล่าเซลล์ไม่ว่าจะเป็นชุดติดตั้งชุดประกอบส่งหรือว่าจะสั่งแยกปั๊มแยกแผงไปนะครับผมทางเราขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุน ของเรานะครับผมและเราก็จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับผมเราก็จะรับประกันท่านอย่างที่ปากพูดนะครับผมถึงแม้จะไม่มีใบรับประกันก็ตามนะครับผมโอเคครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0829463084 นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม